จังหวัดลำปางคุณผู้ชมครับ จังหวัดลำปางจัดงานเทศกาลสวมผ้าย้อมครั่งคลั่งรักครั่งลำปาง ส่งเสริมการแต่งกายโดยการใช้สีย้อมธรรมชาติครับ พาคุณผู้ชมไปที่เวทีกลางงานฤดูหนาวและของดีนครลำปาง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปาง นายชัชวาล ฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เปิดงานแสดงแฟชั่นโชว์การกุศล ในงานเทศกาลสวมผ้าย้อมครั่ง คลั่งรักคลั่งลำปาง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเครือข่ายภาคเอกชน และภาคีเครือข่ายต่างๆ เข้าร่วมงาน ภายในงานประกอบด้วยการแสดงการออกแบบและแต่งกายด้วยผ้าย้อมครั่งของชุมชนคนเมืองนครลำปาง การร่วมรับประทานอาหารแบบกาล่าดินเนอร์ที่สะท้อนความเป็นเมืองลำปาง เมืองแห่งการสร้างสรรค์
เพื่อกระตุ้นให้โรงงานคลั่งนำสีคลั่งกลับมาใช้ประโยชน์ ไม่ล้างทิ้งลงในแหล่งน้ำ อันจะก่อให้เกิดมลภาวะด้านสีในแม่น้ำลำคลอง และสร้างอาชีพสร้างรายได้แก่ผู้ประกอบการในห่วงโซ่มูลค่า รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ผ้าย้อมคลั่ง ซึ่งมีการใช้กันมานานตั้งตั้งแต่ สองพัน กว่าปีมาแล้วนะคะ
จริงๆกินเนสบุ๊กต้องเข้านะ